Hold on, float on. We're on our way. I'm not falling apart. Hold on.
ก็วันนี้นะเรื่องที่จะพูด ร่ำรวย มีสุขอย่างยั่งยืนแบ่งเป็นสอง part ด้วยกัน part แรกร่ำรวยอย่างยั่งยืนได้อย่างไร part ที่สอง มีสุขอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะครับก็จะมีเบรกสิบห้านาทีนะหลังจาก พักช่วงแรกไปแล้วนะจบช่วงแรกก็จะมีพักแล้วก็จะต่อช่วงหลัง นะครับ เสียงได้ยินชัดเจนนะครับ ทางนี้เห็นจอไหมครับเห็นไหมครับไม่งั้นย้ายมาตรงกลางยังมีที่ว่างอยู่นะครับจะเห็นชัดกว่านะครับ ก็ ก่อนที่จะไปพูดถึงร่ำรวยก็จะเกริ่นก่อนนะก็จะเกริ่นนิดนึงก่อนนะเรียกว่าเป็นการ warm up นิดนึงก่อน นะ ก็จะเริ่มจากเพลงศรัทธานี้ก่อน คนส่วนใหญ่คงได้ยินแล้วรู้จักใครรู้จักบ้างยกมือหน่อย ใครไม่เคยได้ยินเลย นะช่วงน้ำท่วมจะได้ยินบ่อย ช่วงน้ำท่วมจะได้ยินบ่อยนะฮะ เป็นเพลงที่ปลุกใจคนสู้ นะครับ ก็ ฮุกของเพลงนี้ก็จะอยู่แถวนี้ ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่จะยกเพลงนี้ขึ้นมาอยากจะชี้ประเด็นตรงนี้ นะ หลายคนเชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคนเชื่อมั่นในตัวเอง นะชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไหร่นะตรงนี้เนี่ย หินเหล็กไฟแต่งเพลงนี้เนี่ยนะปลุกใจให้คนสู้ นะแล้วก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยเราเป็นคนกำหนดเราเป็นคนเลือกเอง นะ ก่อนจะผ่านตรงนี้ไป เมื่อกี้ท่อนฮุกมาช่วยกันร้อง หลายคนบางคนยังไม่ค่อยตื่นงัวเงียนิดหนึ่ง หลายคนคนส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้วนี่ท่อนฮุกเนี่ยนะ ร้องพร้อมๆกันนะ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกา ทของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ ปรบมือให้กับพวกเรา เดี๋ยวหน้าต่อไป บางคนอาจจะสงสัยแม่ผมวันนี้ ใส่หมวกมาทำไมเนี่ยแดดร้อนแดดร้อนมากเลยแสงเนี่ยแดดร้อนช่วงนี้หน้าร้อน นะไม่ใช่อะไรหรอก ปิดหัวล้านน่ะใส่หมวกแล้วดูดีขึ้น ใส่หมวกแล้วดูดีขึ้นปิดหัวล้านโอ้ ไม่ว่าอะไรนะไม่มีปัญหานะใส่หมวกไม่มีปัญหานะ นะทีนี้จะบอกเนี่ยมีคนบอกว่าชะตากรรมอาจจะกำหนดไม่ได้ แต่ความพยายามนั้นกำหนดได้เราเป็นคนกำหนด นะชะตากรรมคืออะไรเช่นอยู่ๆวันนี้คืนดีเราออกไปถูกรถชนแขนขาหัก เรารู้ไหมเราไม่รู้คนอื่นเข้ามาทำเรานะแต่ความพยายามเนี่ยอยู่ที่เราเองนะต่อไป ผมจะบอกว่า เลียวฝานใครรู้จักเลียวฝานบ้าง ยกมือหน่อยโอ้เยอะเหมือนกันนี่เยอะเหมือนกันเลียวฝานเป็นนักปราชญ์จีนเมื่อสี่ร้อยปีที่แล้ว เขียน หนังสืออันหนึ่งนะเล่มหนึ่ง ที่แพร่หลายไปทั่วโลกนะ คนอ่านกันเยอะแพร่หลายไปทั่วโลก นะโอเรียกว่าโอวาทสี่ของเลียวฝานในฉันเนี่ย มีอะไรบ้างนะ ทีละประเด็นนะ หนึ่ง ลิขิตชะตาตัวเองเนี่ยเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของตัวเอง สอง แก้ไขข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดเราทำอะไรผิดไปทุกคนทำงาน ชีวิตทำอะไรมันต้องมีผิดอ่ะพูดผิดบ้างทำผิดบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะอย่าผิดเรื่องใหญ่ผิดแล้วแก้ไขได้ นะพยายามสั่งสมความดีไว้ นะ แล้วก็ ถ่อมตนเรียนรู้ นะอย่าไปโอ้อวดถ่อมตนแล้วพยายามเรียนรู้แต่เราอวดดีไงอวดดีบางคนเขาจะเตือนเขาจะสอน ไอ้นี่มันอวดดีเออมันเก่งปล่อยมันไป นะเราก็ เสียโอกาสนะ เราถ่อมตน นะศัตรูก็ไม่หมั่นไส้คู่แข่งก็ไม่หมั่นไส้เรานะถูกนิดอะไรต่างๆถ่อมตนเนี่ยนะเราก็จะเรียนรู้ได้มากนะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มากกว่า เลียวฟาเนี่ยเคยถูกคนทำนายว่าจะไม่มีลูก สอบก็จะไปสอบเป็นข้าราชการนะเป็นก็จะไม่ได้ แต่ในที่สุดเนี่ยนะเขาก็ เขาเขาไปเจอหลวงจีนนะหลวงพ่อองค์หนึ่งก็บอกว่าเนี่ยต้องสั่งสมความดีทำดีก็จะได้ดีเขาเชื่อตามนี้ นะแล้วก็พลิกชะตาชีวิตมันไม่เป็นไปอย่างที่ หมอดูทำนาย มันคนละเรื่องเลยนะแล้วก็เขียนมาว่าอย่างนี้นะคนเราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะนี่คือเหลียวฟานใครต้องการอยากรู้เนี่ยนะฮะหนังสือก็มีขายเปิดเข้าไปในเว็บก็มีแล้วเปิดเว็บเนี่ยโอวาทสี่ของเหลียวฟานแล้วมันจะมีหนังเป็นตอนๆด้วยเปิดใน YouTube นะมันจะมีตอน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 สอนเออเออเป็นยังไงแล้วก็ลองไปเปิดดูนะก็จะไม่พูดมากนี่เกริ่นให้ฟังว่ามันเป็นไง บอกว่าช่วงนี้คือการเกริ่นก็คือเกริ่นให้รู้ว่ามันเป็นไงก่อนที่จะเข้าไปถึงภาคที่ร่ำรวยแล้วก็มีสุขต่อไป นะฮะอ่านี่ก็เป็นการเกริ่นนะ Dreams are only dreams until you wake up and make them real นะ เราคิดจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันก็เป็นเพียงความคิดความฝัน เราจะ ทำให้มันเป็นจริงได้ยังไงอยู่ที่เราต้องลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วทำให้มันเป็นจริงด้วยตัวของเราเองต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ให้ดูนะฮะเพราะแสวงหา มิใช่รอคอย เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถ มิใช่เพราะโชคช่วย ดังนี้แล้ว ลิขิตฟ้าหรือจะสุมาณะตน โอเคตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ภาพร่ำรวยนะฮะ ดูท่าทางเนี่ย หลายคนรวยอยู่แล้วนะ ผมมองเห็นหน้าตาเนี่ยหลายคนรวยอยู่แล้วนะ แล้วก็ ใครที่คิดว่ายังไม่รวยบ้างมีไหม อ๋อมีนะมีบ้างมีบ้าง ใครเคยจนบ้างเดี๋ยวต่อไปรูปต่อไป จริงๆรวยเนี่ยตรงข้ามกับจนใครเคยจน ยกมือหน่อย มีกี่คนหลายคนนะฮะทางนู้นก็มีนะฮะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงอ้าวมีไหม ใครเคยจนไหนแต่ทางนี้ใครเคยจน ช่วยเล่านิดนึงเคยจนที่สุดขนาดไหน
จนที่สุดอะค่ะ
ขนาดไหนเป็นชีวิตที่เคยจนที่สุดเลย
ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
เออยังไงขนาดไหนแบบขนาดไหน
ก็เก็บหอหัวหอมสองกิโลสลึงหนึ่ง
เออ
อืม จนเลย
ไปขาย
เปล่าค่ะรับจ้างรับจ้างตัดอ่า
นะเออ รับจ้างเอา แล้วมีอะไรอีกเออ
ก็ ข้าวแกงคนให้มาจานหนึ่ง ราดข้าวแล้วก็ราดแกงร้อนๆรู้สึกอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับด้านนี้บ้างกลางๆมีไหมกลางๆจนจนเคยจนเคยจนเดี๋ยวนี้ไม่จนแล้วแต่เคยจนไหนเล่าขนาดไหนทางนี้มีไหม
อ่า
อ่าครับ
ครอบครัวมาจาก พื้นฐานคุณแม่บอกว่าบางวันเนี่ยไม่มีตังค์ติดบ้านนะคะแต่ตอนนี้ยังเด็กอยู่ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่โตขึ้นก็ขายขนมคือทำทุกอย่างที่ได้เงินแล้วสุจริตนะคะก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ครับคุณครับใครที่แบบลำบากอาจจะเห็นตัวอย่างที่มันเคยลำบากมามากเลยมีไหม ที่มัน สุดๆได้ ไม่มีเลย ไม่มีเลยทางนี้ ให้มีตัวอย่างอย่างอื่นช่วยแชร์นะ ผมจะบอกว่าผมเองนั้นน่ะเป็นคนเคยจนมาก่อน นะผมเป็นคนเคยจนมาก่อนคุณก็จะบอกว่า คุณเคยจนขนาดไหนอะ ผมเคยจนแบบว่าเออไปโรงเรียนเนี่ยนะ ใส่กางเกงปะเป็นรูปใบโพธิ์ นะเดี๋ยวนี้เคยเห็นไหม ไม่มีแล้วมีเหรอเคยเห็นแล้วฮะเดี๋ยวนี้เขาแจกเครื่องแบบฟรีนะ มันจะมีกางเกงปะได้ไงแจกทุกปีอะถึงแม้ว่าตัวละปีละสองชุดมันก็แต่ผมสมัยนั้นเนี่ยก็ ปีนึงก็สองตัวแต่ว่ามันชอบไปไถกระดานลื่นไงอยู่ชั้นประถมก็จะไปไถกระดานลื่นกางเกงมันก็ขาดเร็ว เนี่ยแม่ก็ ทำไมขาดเร็วถึงก็มาปะ เป็นรูปใบโพธิ์ นี่นี่ก็คืออันหนึ่งนะฮะแล้วก็ ช่วงที่ ลำบากเนี่ยนะคือ เอ่อ คุณพ่อผมเนี่ยนะถูกรถชนเสียชีวิตนะ ก็ครอบครัวก็ขาดกำลังสำคัญไป พี่ชายคนโตก็เป็นผู้นำครอบครัวก็คือทำงานต่างๆเนี่ยนะ แล้วช่วงหนึ่งเนี่ยนะคุณพ่อก็ที่จริงอะดูดูภายนอก ผมก็คนก็จะไม่รู้หรอกว่าลำบากเพราะว่าคุณพ่อผมก็เปิดร้านค้าวัสดุก่อสร้างตั้งห้าคูหาอยู่ตรง อยู่แถว ถนนกรุงเกษมริมคลองกรุงเกษม เนี่ยฝั่งตรงข้ามริมคลองกรุงเกษมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสถานีรถไฟ เนี่ยริมคลองกรุงเกษมแถววังเจ้าสายข้างโรงเรียนสายปัญญา ตั้งห้าคูหาแล้วหัวมุมด้วย เนี่ยตอนนั้นชื่อ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮี้ยนตังนะขายไม้แปรรูปเป็นหลักแล้วก็วัสดุก่อสร้างแต่ไปขายเชื่อแล้วก็ถูกผู้รับเหมา เชิดเงินหนี เพราะเงินหมุนเวียนก็ไม่มีก็ไปแลกเช็ค แลกเช็คร้อยละสามร้อยละห้า ก็ กินทุนเข้าไปเรื่อยๆของจะสั่งเข้าร้านก็ไม่มี นะมันก็ร่อยหรอของน้อยลงน้อยลงมาซื้อนู่นก็ไม่มีซื้อนี่ก็ไม่มี นะไม้ในโกดังมันก็เริ่มคดเริ่มอะไรมันก็ไม่สวยนะก็ขายไม่ได้บางวันหลายหลายวันก็ขายศูนย์เลย นะ เราทำยังไง ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อกับข้าวเนี่ยมีคนงานก็ต้องสมัยนั้นก็ต้องทำอาหารให้คนงานกินนะ คนกรรมกรอะไรต่างๆเนี่ยเสมียนเอ่อเราก็ต้องมีอาหารให้ นะสามมื้อเลย เช้าเที่ยงเย็นเนี่ย ก็ต้องไปยืมแม่ต้องไปยืมเงิน ข้างบ้านมาหลายครั้งเลย เนี่ยต้องไปเก็บผักบุ้งริมคลองมาทำกับข้าวผสมผสาน เนี่ย แล้วก็ผมไปโรงเรียน ไม่มีเงินจ่ายค่าโรงเรียน เนี่ยช่วงนั้นช่วงหนึ่งเนี่ยจบป สี่ แล้วไปเข้าโรงเรียน สมัยนั้นมันเป็นม หนึ่งม สองม สามเนี่ยอยู่ช่วงม สามเนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตไม่มีเงินไปจ่ายค่าโรงเรียนครูไม่ให้เข้าห้องสอบเพราะเป็นโรงเรียนเอกชน ก็เลยหลังจากนั้นที่จบม สามผมก็เลยไปสอบเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบซึ่งเป็นโรงเรียนรัฐนะก็พอดีสอบได้แล้วก็เสียเงินนิดเดียว ค่าบำรุงรักษาถูกปีละสี่สิบบาทอะไรเงี้ยมันถูกถูกมากนะ เป็นลักษณะนั้น ใส่กางเกงปะเป็นรูปใบโพธิ์คุณแม่ต้องไปยืมเงินคนต้องไปเด็ดผักบุ้งริมคลองไม่มีเงินเสียถ้าเราเรียน เนี่ยครูไม่ให้เข้าห้องสอบมีอีก ใครเคย เรียนหนังสือแล้วใส่รองเท้าเนี่ยรองเท้าใส่จนพื้นทะลุ พื้นทะลุเลยนะแล้วก็ใส่ถุงเท้าไปโรงเรียนใช่ไหมถุงเท้าก็ขาด ถุงเท้าขาดก็ไม่มีเงินซื้อรองเท้าทำไงแม่ก็เอา กรรไกรตัด กระดาษแข็งเนี่ยปกกระดาษแข็งเนี่ย ปีที่แล้วเรียนแล้วกระดาษปกยังอยู่ก็ตัดเป็นรูปรองเท้ารองพื้นไปมันก็ใส่ได้สองวัน ก็ทะลุอีก <laughs> ก็เป็นลักษณะนี้ใครมีอย่างนี้บ้างลักษณะนี้มีไหม ไม่มีเลยโอ้โหรวยกว่าผมทั้งนั้นเลย รวยกว่าผมหมดเลยในห้องนี้นะฮะรวยกว่าผมหมด ก็เป็นลักษณะนี้ก็คนเคยจน ทีนี้ต่อไป ทำไมถึงจนอ่าคุณคิดว่าทำไมคนถึงจน
ทำไมคนถึงจน เพราะว่ายังไม่มีโอกาส
หนึ่งไม่มีโอกาสอ่าทำไมคนถึงจนครับ
เพราะว่าไม่ขยัน
เพราะว่าไม่ขยันทำไมถึงจนครับ
ค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ค่ะ
ถูกหมดเลยถูกทุกข้อและข้อกอคอคอนะฮะ คือคนจนเนี่ย เอ่อก็ถูกต้องอยู่แล้วคือใช้มากกว่าที่หาได้ นะฮะ ก็ทำไงใช้มากกว่าที่หาได้ก็แสดงว่าต้องไปยืมเข้ามาถูกไหม ที่จริงมีเท่าไหร่มันควรจะใช้ได้เท่าที่ตัวเองมีใช่ไหม ก็ต้องไปกู้เข้ามานะฮะหรือยืมเข้ามาหรืออะไรแล้วแต่นะฮะ ทีนี้ต่อไป บางคนเนี่ยรวยแต่รวยเดียวเดียว นะ และเห็นคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไหมหลายล้าน เดือนหนึ่งหมดแล้ว นะ มา ญาติเต็มไปหมดเลยเพื่อนเต็มไปหมดเลยเมื่อก่อนไม่เคยรู้ว่ามีญาติขนาดนี้นะโอ้เหรอโอ้เป็นญาติ <laughs> ไม่รู้กี่ทอดไปก็ไม่รู้เพื่อนก็โอ้โหจะไม่ได้เจอตั้งนานมาแล้ว นะเพื่อนเยอะญาติเยอะนะ แล้วก็ ไม่รู้จักวางแผนการเงินนะปุ๊บเดียวหมดนะ ดาราตั้งเยอะ ที่คนถือว่าเป็นอาชีพที่รวยง่ายรวยเร็วนะ สักพักหนึ่ง ช่วง ที่เลิกเห่อแล้วนะ ฟุบตกลงไปลำบากเลย บางคนเป็นนักมวยเหรียญทองโอ้ได้เงิน นะ ภายเป็นนายแบบเป็นสักพักจน นะก็มีเราก็เห็นมาแล้ว ทำไมถึงรวยเดียวเดียว เนี่ยต่อไป บางคนก็จนเรื้อรัง จนแล้วจนอีกจนเนี่ยรัฐบาลเข้ามาช่วยอ่ะคุณจนใช่ไหมคุณมีหนี้สินเกษตรกรรัฐบาลก็มาช่วยแก้หนี้อ่ะธกสมาช่วย ยกหนี้ลดดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ คุณคืนผ่อนค่อยๆผ่อนไป นะ เดี๋ยวสักพักเป็นอีกแล้วเป็นหนี้อีกแล้วจนเรื้อรังไม่หายสักทีหนึ่ง เนี่ยมันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เพราะอะไรฮะทำไมเป็นอย่างนี้ใครจะตอบ ทำไมทำไมจนเรื้อรังทำไมรวยเดียวเดียว อ่าก็ไม่วางแผนกันคือคือก็ไม่ได้คิดอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือที่จริงอะขาด ตอบเขาตอบไปปัญญาขาดปัญญาเนี่ยขาดปัญญาความคิดเดี๋ยวเขาจะพูดต่อแต่ณจุดนี้ ผมอยากจะฉายให้ดู แทรกนิดหนึ่งว่า คนรวยกับคนจนเนี่ยมันต่างกันยังไง คนรวยคนจนต่างกันยังไงนะ คนรวยเนี่ยคิดการใหญ่คิดเรื่องใหญ่ๆคนจนเนี่ยไปคิดจุกจิกจุกจิกจับจดคิดเรื่องเล็กๆนะ คนรวยเนี่ย กุมชะตาชีวิตของตัวเองเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง คนจนเนี่ยโอ้โหชีวิตฉันเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละมันก็ก็แบบนี้แหละ ฉันก็เกิดมาก็เป็น ภารโรงก็เป็นไปตลอดชีวิตนะก็เป็นกรรมกรก็เป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตไม่พัฒนาตัวเองนะ คนรวยมองทุกอย่างเป็นโอกาส นะกลับกันคนจนเนี่ยมองทุกอย่างเป็นอุปสรรคไปหมดเลยโอ้นี่ก็ยากนี่ก็ติดอย่างงู้นอันนี้เขาทำไปแล้วล่ะอันนี้โอ้โหมันไม่สำเร็จหรอกมันยาก ไม่มีใครเคยทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือฉันทำไม่ได้หรอกไอ้เขาเก่งแล้วสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยมองทุกอย่างมันไม่ได้ไปหมด คนรวยเนี่ยจะเลือกตามผลงานเพราะว่าทำงานได้เยอะไง วันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงทำได้มากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัว นะเพราะคิดตามผลงานดีกว่า นะ คนจนเนี่ยก็เลือกทำตามเวลาคือรายวันอ่ะทำงานรายวันแต่ไม่ใช่กินเงินเดือนนี้มันไม่ดีนะคือคือคือถ้าคนที่ทำงานกินเงินเดือนเนี่ยงานมันมั่นคงแล้วก็ รู้จักพัฒนาตัวเองเงินเดือนก็จะขึ้นเร็วนะถ้าทำสามารถทำอะไรได้มากขึ้นนะขยันอะไรมันก็ได้มากนะ สนใจรายได้จากทรัพย์สินคือคนรวยเนี่ยรู้จัก เอาเงินเนี่ยไปหาเงินซึ่งเดี๋ยวจะพูดนะ คนจนเนี่ยก็สนใจรายได้จากการทำงานอย่างเดียวก็คือทำงานหาเลี้ยงชีพไปวันๆนะฮะ ไม่มีโอกาสที่จะมีเงินเก็บแล้วก็เอาเงินไปต่อเงินนะ คนรวยเนี่ยจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาคนจนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองทำได้แค่นี้แหละอย่างว่าก็เอาละ ชีวิตนี้ก็แค่นี้นะ คนรวยเนี่ยทำงานเพราะรักเป็นปัจจัยหลักคนจนเนี่ยทำงานเพราะเงิน ทำวันนี้เราทำงานเดี๋ยวจะได้สามร้อยบาทก็ไปซื้อข้าวจ่ายค่ารถเมล์ นะอะไรอย่างเงี้ยเออ จ่ายค่าเช่าบ้านคิดแบบนี้นะแต่คนรวยเพราะว่ารักมันก็จะทำได้มากกว่าหลายเท่าตัว เพราะว่าความรักในสิ่งที่ทำ นะมันจะทำได้มากกว่าเยอะแล้วทำได้ดีกว่าเยอะอ่ะต่อไปอ่ะเมื่อกี้แทรกกันตรงนั้นไประหว่างคนจนคนรวยเนี่ยผมจะสรุปบอกว่า คนจนนั้นเนี่ยจนไม่ใช่เพราะจนอะไรหรอก จนเพราะจนปัญญา จนปัญญาอะไร จนปัญญาปัญญาในการที่จะทำงาน ให้ได้มีรายได้สูงรายได้ที่ดี นะปัญญามีจำกัดเนี่ยมีความรู้ความสามารถจำกัดเพราะมันก็ได้น้อยหน่อยนะ จนเพราะไม่มีปัญญานะไม่รู้วิธีที่จะเก็บออมเงิน คือหาได้เท่าไหร่ถ้าหาน้อยใช้น้อยกว่าที่หาได้มันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคุณก็จะไม่มีหนี้สินใช่ไหม ก็ไม่รู้จักคิดไม่รู้จักวางแผนการเงินหรือเรื่องรายจ่าย นะ พอนะ ก็ทำให้จนนะอีกด้านหนึ่ง คนที่จนก็จนเพราะ ติดอบายมุขไม่มีปัญญา ที่จะแยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่ว ไปหลงมัวเมาติดในอบายมุขอบายมุขมีอะไรบ้าง นะ นะ อะไรครับ การพนันเป็นหลักเลยจริงๆการพนันเป็นหลักคนที่จนเรื้อรังที่รัฐบาลต้องไปช่วย แก้ไขเรื่องปัญหาหนี้สินเนี่ยนะแล้วก็จนแล้วจนอีกนะก็คือ ไปชนไก่เล่นไฮโล ซื้อลอตเตอรี่คนจนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็ไปหวังอย่างเงี้ยก็คือมันก็ไม่ทำไมไม่พัฒนาตัวเองให้มันมีรายได้สูงขึ้นนะ นะก็ไปหวังไม่มีความหวังก็ไปหวังกับลอตเตอรี่ นะกับการพนันก็ยิ่งจมลงไปอีก เพราะว่า เจ้ามือเนี่ยมันก็ต้องเก็บหัวคิวอยู่แล้วยังไงชักกล้าตรงไป นะคิดในทางสถิติยังไงมันก็คือขาดทุน เนี่ย เป็นอย่างนี้นะ จนเพราะจนปัญญาเนี่ย ต่อไป เนี่ย ทีนี้เคล็ดไม่ลับการรวย คือ เราจะบอกเคล็ดลับคือพูดไปมันก็คือไม่ไม่ลับนะก็กลายเป็นไม่ลับนะ ทีนี้รวยเนี่ยที่จริง ก็ ดูต่อไปว่าเป็นยังไง นี่ ผมว่าก็คืออยู่ที่ตัวปัญญานี่แหละ wisdom ความคิด นะ thought นะมันมีทั้งคิดผิดคิดถูกถูกไหมครับปัญญาคือความคิดที่ถูกต้อง มองกว้างคิดไกลใฝ่สูง นี่ไม่ใช่คิดแคบๆตรงข้ามกับมองแคบ คิดใกล้ใฝ่ต่ำ นะ ใฝ่สูงคือใฝ่ในสิ่งที่ดีๆนะไม่ใช่มักใหญ่ใฝ่สูงนะ แต่ถ้าใฝ่ต่ำก็คือมัวเมาในอบายมุข มองแคบก็คือคิดแคบๆแบบไม่พิจารณาปัจจัยรอบด้าน นี่ คิดใกล้ก็คือคิดเฉพาะหน้าไม่คิดถึงผลอนาคตนี่ ก็คืออย่างนี้นะโอ้ตัวปัญญาคือเป็นตัวหลักนะครับ ต่อไป แต่ปัญญาคือทุกคนเนี่ยก็จะรู้เฉพาะเรื่องเช่นเป็นวิศวกรก็จะเชี่ยวชาญเรื่องวิศวกรเป็นหมอก็เชี่ยวชาญเรื่อง เกี่ยวกับสุขภาพของคนร่างกายคนนะ เอ่อ เป็นอาจารย์จบศึกษาศาสตร์ก็จะเชี่ยวชาญเรื่องการเรียนการสอนอะไรพวกนี้แต่ละคนเชี่ยวชาญไม่เหมือนกัน นะ นักการเงินก็จะเชี่ยวชาญเรื่องการเงินนะ ทีนี้ ถ้ามีมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆเนี่ย มาเกี่ยวข้องกับตัวเราแต่เราไม่ชำนาญเราต้องทำไงก็ใช้ตัวช่วย อย่างถ้าเราไม่ใช่หมอ เราจะมารักษาตัวเอง ไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องไปหาหมอถูกไหมนี่คือใช้ตัวช่วยถูกไหมครับถ้ามีคดีความเราก็ต้องปรึกษาทนายถูกไหมครับนักกฎหมาย อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ ก็ การที่มีเพื่อนเยอะในหลายๆกรณีก็จะได้ที่ปรึกษาฟรีนะ คนที่ อายุน้อยเนี่ยหนุ่มสาวเข้าผู้ใหญ่เก่งก็จะมีผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าประสบการณ์เยอะเนี่ยในด้านต่างๆที่เราเป็นที่ปรึกษาเราได้ เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเข้าหาเนี่ยเราก็จะได้ที่ปรึกษาฟรีๆตั้งเยอะเลยผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดู เนี่ย อันนี้คือวิธีคนที่ฉลาดเนี่ยรู้จักใช้ปัญญาของคนอื่นมาเป็นมาช่วยเรา นะครับมาเสริม เนี่ย อันนี้เป็นวิธีที่จะ ทำให้ วิธีเป็นพื้นฐานของการที่จะร่ำรวยได้มองอีกด้านหนึ่ง คนชนะคนแพ้บางคนเนี่ย คิดขี้ขลาดกลัวเดี๋ยวไม่สู้อะไรต่างๆ คนชนะเนี่ยนะ ก็กับคนที่ มองในแง่แพ้เนี่ยนะก็มองกันคนละด้าน Winners say it may be difficult but it is possible มองทุกอย่างมันเป็นไปได้ คนแพ้เนี่ยก็คือ it may be possible but it's too difficult มันยากมันเป็นไหมโอ้ขี้เกียจไม่เอาอะไร <laughs> See the gain นี่มองได้ประโยชน์อะไรบ้าง See the pain โอ้ยลำบากนะครับก็เหมือนคล้ายๆคนรวยคนจนน่ะ <laughs> นะ See possibility มองโอกาสของความเป็นไปได้ See problems นะมองทุกอย่างมันเป็นปัญหาไปหมด Make it happen let it happen เราเป็นคนกำหนดเราเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น อันนี้ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างให้มันเดี๋ยวมันเกิดเอง นะเออมันก็ไม่เลยไม่ถึงนะ ทีนี้ วิธีการที่จะรวยอันหนึ่งเนี่ยนะคุณสมบัติที่อันหนึ่งสำคัญเนี่ย คนที่จะรวยเป็นเศรษฐีนะคือรวยแบบมีกินมีใช้อะไรเออก็ แต่ถ้าจะ ใช้เงินไปหาเงินนะ มันต้องเก่งเลข นะถามโจทย์ง่ายๆในนี้นิดหนึ่งเนี่ยนะแปดหารหกคูณ สี่ ได้เท่าไหร่คูณสามแปดหารหกคูณสามได้เท่าไหร่ สี่โอ้โหนี่ เศรษฐีอยู่แล้ว <laughs> แสดงว่าเนี่ยคุณสมบัติก็คือเก่งเลข แปดหารหกคูณสามเท่ากับสี่นะใครไปหารก่อนมันก็ยากนะอะไรเก่งเลขที่จริงเก่งเลขนะจะเป็นเศรษฐีนะไม่ต้องไปต้องเก่งลึก